สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำกระบวนการผลิตหรือการทำไส้กรอกเนื้อหยาบ ประเภทไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน หม่ำ ไส้อั่ว และกุนเชียง โดยจะนำวิธีใช้เครื่องประเภทต่างๆ เพื่อนำมาช่วยในการผลิต ทั้งนี้จะช่วยลดเวลาในการผลิต และต้นทุนค่าแรงงาน ซึ่งเหมาะกับการผลิตทั้งแบบเริ่มต้นและผลิตปริมาณมาก ทางเราขอแนะนำเป็นเพียงแค่แนวคิด ส่วนของการเลือกใช้เครื่องนั้น ควรคำนึงถึงการทำงานจริงที่จะต้องผลิตต่อวัน และงบประมาณที่จะลงทุนเป็นสำคัญ เพื่อให้เหมาะสมกับผลตอบแทนที่เราได้ลงทุนกันไปนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนที่ 1 คือการบดเนื้อนะครับ ด้วยเครื่องบดเนื้อให้เนื้อละเอียดนะครับ ซึ่งเครื่องบดเนื้อก็มีหลายประเภทหลายแบบนะครับ สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการที่เราจะผลิตได้ หากว่าเราเพิ่งเริ่มต้นทำหรือทดลองทำในการทำขายนั้น แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อเครื่องมาใช้นะฮะ แนะนำว่าให้ซื้อแบบที่เขาบดมาแล้วนะครับ จากร้านที่เราซื้อเนื้อมาได้เลยนะครับ ส่วนการเลือกประเภทของเนื้อที่เรานำมาใช้ในส่วนต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับประเภทไส้กรอกด้วยนะครับ ที่เราจะทำและสูตรที่เราจะใช้ด้วยครับ หลังจากได้เนื้อมาแล้วนะครับ เนื้อบดมาแล้วนะครับ ก็จะเริ่มสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการผสมด้วยส่วนผสมในการนวดด้วยเครื่องผสมอาหาร ซึ่งเครื่องผสมอาหารในตลาดที่จำหน่ายก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแกนนอนนะครับ ใบพัดก็จะเป็นลักษณะของการนอนอยู่นะครับ ในการที่จะใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้วทำการนวด แล้วก็มีเครื่องผสมอาหารที่เป็นลักษณะแบบแนวตั้งนะครับ ก็จะมีหัวในการตีให้เลือก 3 หัว แนะนำว่าให้ใช้หัวตีที่เป็นแบบใบพายนะครับ ซึ่งจะใช้ทำพวกคุกกี้ตีเนยและผสมอาหารเนื้อหยาบได้ครับ ครับ จากนั้นมาเริ่มที่ขั้นตอนที่ 3 นะครับ คือการอัดยัดด้วยเครื่องอัดไส้กรอกนะครับ ซึ่งไส้หรือปอกที่เรานำมาใช้นะครับ ก็จะมีอยู่ไส้หมูธรรมชาตินะครับ ไส้แกะธรรมชาติ และก็ไส้เทียมคอลลาเจนนะครับ จากภาพก็จะเป็นตัวอย่างของไส้หมูหรือไส้แกะนะครับ ซึ่งจะหมักเกลือไว้เราจำเป็นจะต้องนำมาล้างน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาอัดเนื้อใส่เข้าไป แล้วก็จะมีไส้เทียมคอลลาเจนนะครับ หรือที่เรียกกันว่าหนังกรอบนะฮะ ใช้ทำไส้กรอกรมควัน เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้แทนไส้ธรรมชาติได้นะครับ ซึ่งก็จะมีความ กรุบกรอบ ในการรับประทานได้ นะครับ ใช้ในการผลิตไส้กรอกได้หลากหลายนะครับ เกือบทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้กรอก รมควันหนังกรอบ ไส้กรอกอีสาน หม่ำ ไส้อั่ว กุนเชียง เป็นต้นนะครับ ส่วนเบอร์ของ ไส้คอลลาเจนก็มีหลายเบอร์นะแตกต่างกันไปนะครับในการเลือกใช้ หากว่าเพิ่งเริ่มต้นในการทำนะครับ แนะนำว่าถ้าทำกุนเชียงควรจะทดลองใช้เบอร์ 22 ก่อน ถ้าทำไส้กรอกอีสาน แนะนำเบอร์ 28 นะครับ ส่วนไส้อั่วแนะนำเบอร์ 30 32 หรือ 34 ขึ้นไปครับ หลังจากเราเตรียมปลอกแล้วนะครับ เราก็จะมาอัดเนื้อใส่ ซึ่งการเลือกใช้เครื่องอัด ก็มีหลายแบบนะครับ สมัยก่อนเขาก็ใช้การใช้มือในการยัดนะครับ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ ปัจจุบันก็จะมีปืนอัดไส้กรอกนะครับ เครื่องบดไฟฟ้า เครื่องบดมือหมุน รวมไปถึงเครื่องอัดไส้กรอกนะครับ ประเภท แนว เครื่องอัดไส้กรอกแบบมือหมุน เครื่องอัดไส้กรอกแบบไฟฟ้า รวมไปถึงโรงงานผลิตขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีเครื่องอัด ไส้กรอกแบบอัตโนมัตินะครับ ตามคลิปที่เราได้ดูกัน แต่ว่าราคานั้นค่อนข้างจะสูงเอาเรื่องอยู่นะครับ แบบที่โรงงานใช้กันเขาจะเรียกว่าเครื่องอัดสุญญากาศนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนในเรื่องของการทวิตในการบิดหมุน แต่ว่าจะไม่มีเชือกในการที่จะรัดนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมัดไส้กรอกนะครับ เครื่องมัดไส้กรอกก็จะมีหลายแบบนะครับ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำเราอาจจะใช้มือในการฝึก ทดลองในการมัดแบ่งท่อนให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมัดไส้กรอกที่เป็นแบบมือหมุนนะครับ เครื่องมัดไส้กรอกแบบไฟฟ้า แล้วก็เครื่องมัดไส้กรอกแบบอัตโนมัตินะครับ ตามคลิปนะครับ จะเป็นตัวอย่างในการทดลองทำ หลังจากที่เรารัดไส้กรอกแบ่งท่อนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปสู่กระบวนการขั้นตอนที่ 5 นะครับ คือการนำไปตากแดดนะครับ หรือทำให้มัน แห้งนะครับ หากลูกค้าเป็นผู้ที่เพิ่งทดลองทำหรือเริ่มต้นทำแนะนำว่านำไปผึ่ง ตากแดดก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้ไส้กรอกนั้นแห้งก่อนที่เราจะทำการแพ็คหรือบรรจุนะครับ แต่หากทำในปริมาณที่มากนั้นก็จะมีตู้อบลมร้อนนะครับ ที่สามารถใช้แทนการตากแดดได้ ซึ่งการ วาง ก็จะใช้การวางในแนวแบบ ห้อยลงนะครับ ห้อยลงนะครับ ตามภาพนะครับก็จะเป็นทั้งพวกไส้กรอก ก่อนที่จะเข้าแล้วก็หลังที่จะเข้านะครับ หากจะทำไส้กรอกรมควันจะต้องใช้ตู้อบรมควันนะครับ ซึ่งมีราคาที่สูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ หลังจากที่เราได้ไส้กรอกนะครับ ตากแห้งเรียบร้อย ก็จะมาสู่กระบวนการจัดเก็บนะครับ ก็จะเป็นการบรรจุนะครับ หากเราต้องการให้ยืดอายุในการเก็บรักษาได้นานขึ้น ควรจะทำแบบสุญญากาศนะครับ เพื่อช่วยเก็บรักษาอาหาร ถนอมอาหารนั้นให้อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา ตากแดดจนแห้งแล้ว และการเลือกแพ็กเกจในการบรรจุ ก็ สามารถที่จะนำไปจำหน่ายในช่องทางต่างๆ ทางออนไลน์ได้นะครับ ทางเรา ขอนำเสนอกระบวนการทำไส้กรอกเนื้อหยาบขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ทางเราหวังว่าข้อมูลที่นำเสนอจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ